แม่จ๋า เฮ้ย
วิ่งเร็วเข้าจีจี
แม่จ๋าไม่นะเฮ้ย เฮ้ย แพทิโอซอรัสอาละวาดทั่วไปหมดทั้งป่าเลยอะมันดุร้ายกว่าที่เห็นเยอะเลยนั้นเนี่ย แม่นเกินิ
แม่นเก นโอ้ย
เฮ้ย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 กรงเล็บมันทรงพลังขนาดนี้ได้ยังไงอะฮะ
กรงเล็บของมันยืดหยุ่นมากและนิ้วทั้งห้าก็โค้งงอได้อย่างอิสระ ดังนั้นการหยิบจับของที่ถือว่ายากสำหรับไดโนเสาร์อื่นเป็นเรื่องง่ายสำหรับมันตัวใหญ่แถมกรงเล็บแหลมคมอาวุธชั้นยอดสำหรับการครองยุคไทแอสซิก จีจีข้างหลังนาย
ว้าวยา
พี่เดวช่วยหน่อยสิ
เริ่มวิเคราะห์ข้อมูล คุณกำลังหล่นจากฟ้า ยานบินกู้ภัยช่วยคุณได้
ไม่ต้องกลัวนะฉันมาช่วยแล้ว
ย่า ช่วยฉันด้วยย่า เฮ้ย รอดแล้วเรา เฮ้ยไม่เอา ว้า
เกิดอะไรขึ้นนะ
มันจับยานบินกู้ภัยเฉยเลย
เฮ้ย ฮะ เฮ้ยฮะ
ว้า